โอเค มา เดี๋ยวมาดูบูธ Victoria Arduino นะ อันนี้มี Celebrity Thailand อยู่นะครับ เดี๋ยวเราพามาดู MISSMOOK นะครับ กับบูธ va เนาะ
ใช่ค่ะวิกตอเรียอาดูโน
ถือว่าแบบ เป็นคนไทยคนเดียวเลยนะเนี่ย ที่มาอยู่ในบูธระดับโลกขนาดนี้
นั่นแน่
มาได้อย่างไร <laughs>
มาได้อย่างไร ใส่สร้อยเขามาแล้ว
เออ
วันนี้มาเดี๋ยวพามาเดินดูบูธก่อนนะคะอันนี้คือบรรยากาศของบูธนะคะทุกคน
อ่ะมา อ่า
หาได้
ดูแอป
ง่ายมากเพราะว่าอยู่ใกล้เวที wbc
อ่า
เขากำลัง
มา
โชว์เทลาเต้อาร์ตกันอยู่
มาดู ระดับฝีมือระดับแชมป์โลกนะครับลาเต้อาร์ตอ่า
สองพันสิบห้านะคะเคเลบชานะคะ
มีลายเสือให้ดูไหม
Yes. And a bit of decorate with the foam.
นี่ก็เป็นหนึ่งในไอดอลของเราเหมือนกันนะ ติดตามดูตลอด
Yeah. So like that.
อ่า signature เขาจะเป็นลายม้าลายใช่ไหมตอนนั้นสมัยที่เขาแข่ง
เป็น Tiger ใช่เสือ
มี tiger แล้วก็รอบชิงของเขาปีนั้นน่าจะเป็นม้าลายหรือ something บางอย่างอะแบบเจ๋งมาก
จำไม่ได้
เออโหนานแล้วอะเนาะ
สองพันสิบห้า
เออ
เดี๋ยวนี้ไม่เลิกทำกาแฟเลย
<laughs>
อันนี้ก็จะเป็นเครื่อง custom ดูสี
โคตรสวย
น่ารักมาก
น่าอยู่ในบ้านพี่มาก
เอาแล้วโดนอีกแล้วโดนหรือเปล่าวันนี้เข้ามาถึงถิ่นจะออกไปตัวเปล่าหรือจะลูบปากตรงนี้เลยเออยังไง
<laughs> เออ เจ๋งมาก
นี่อันนี้มีเครื่องเดียวในโลก
อ่า
ถามว่าทำไมมีเครื่องเดียวในโลก ไม่ใช่เครื่องบดนะจ๊ะ แต่ว่าลายเซ็นจ้า
จ้า
แชมป์โลกทุกประเทศนะจ๊ะ ที่ประเทศไทยนะจ๊ะ
อ่า โอ้ยโคตรเจ๋งอ่ะ
โกเตมาลาก็มา ฮอนดูรัสก็มา เคนยาก็มีอินเดียนะคะ
อืม
เยอรมันนะคะ ปานามานะคะ
อืม
กรีซก็มาอ่ะยังไม่หมดจ้ะฝั่งนี้อีกจ้ะ
โอ้โห
มาเรื่อยๆจ้ะนี่
เครื่องนี้ขายเท่าไหร่ครับ <laughs>
โอ้เครื่องนี้นี่เขาน่าจะไปตั้งในแบบ
เอ
museum ของ
อ
va เลยอ่ะ
โคตรเท่
อันนี้เป็น brand am ของ va ที่มาเลเนาะไอที่อินโด
อ๋อมิกาเอล
อ่ามิกกี้ มิกกี้ก็มา เดี๋ยวเดินผ่านไปผ่านมา มิกกี้ก็อาจจะมาอีกวันนี้ก็มาสองสามรอบเหมือนกัน
น่าจะเห็น เมื่อกี้แฟนเขาอยู่บน stage อ่ะนะเขาน่าจะอยู่แถวนั้นแหละ
ใช่ใช่ใช่ ก็คือเครื่องนี้ก็คือเครื่องเดียวในโลก เพราะว่ามันไปถูกตั้งที่ที่เขาไปซ้อมกัน
อ๋อ
แล้วเขาก็เหมือนแบบตั้งให้เซ็นเลย คือเครื่องนี้คงไม่ได้ใช้งานอยู่แล้วล่ะ ก็เน้นเป็นของสะสมอะ
เพราะเขาเป็นปีแรกด้วยนะสำหรับตัวไมตอสวัน
ใช่แต่ก็จะอยู่ไปอีกสามปี เพราะว่าตอนนี้ก็คือเป็นนี่นะคะ รุ่นที่เป็น เอ็น วาย เจ็ดสิบห้า เนาะ รุ่นที่เป็น
อืม
Sponsor Grinder นะคะ ก็เปลี่ยนแล้วมาเป็นรุ่นนี้แทน นี่คือ range ที่ออกมาใหม่ อันนี้ก็จะเป็นตัวเจ็ดสิบห้า
อ่า
เดียวกัน แต่ว่าสีดำ อันนี้สีขาว
อืม
ส่วนตัวเราคิดว่าเราเห็นสีดำบ่อยแล้ว เพราะเราเห็นสีขาวอะเรารู้สึกว่าสีขาวสวย
อ่า ก็ว้าว อ่า
อันนี้เป็น แปดสิบห้า
แปดห้าอ่า
นะ อันนี้เป็น Gravitec แปดสิบห้าก็คือจะเป็นแบบตั้งได้เลยอยากจะได้กี่กรัม
อ่าโอเค ตั้งได้เลย โอเค
ต้องลองใช้ไหมอยากมีใครอยากได้รีวิวไหม
อ่ะ เอออยากได้มากเลยอ่ะเออ
ต้องให้พี่แล้วแหละต้องให้พี่ซื้อไปรีวิว
ต้องจัดแล้วแหละ
นะขายเก่งเหลือเกินเขาจ้างมาขายสรุปส่วนอันนี้นะคะ
<laughs> อ่า
ก็จะเป็นเครื่องนี่นะคะ New Black Eagle มาเดี๋ยวมันทำอะไรได้บ้างเดี๋ยวเรามาดูกันวันนี้
อ่า จัดไป
สติกเกอร์นะ เดี๋ยวฝากพี่ไปแจกเนี่ย
ได้เลย
เจอใครที่เมืองไทยเนี่ยฝาก
อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวเอาไปแบบถ้าตัดคลิปนี้บอกว่าถ้าใครมาคอมเมนต์หรือตอบคำถามอะไรเดี๋ยวเอาสติกเกอร์นี้ไป
ฝาก เออ thank you นี่ทำกาแฟให้ฟรีด้วยเป็นไงอยู่เฉยๆก็มา
<laughs> เออ
งาน marketing ต้องมา เดี๋ยวอันนี้ดีกว่าแจกเสื้อ
<laughs> อ่า
แจกเสื้อ แจกหมวก เดี๋ยวให้พี่ไปเนาะพี่แจกเสื้อแจกหมวก
ได้เลย
แล้วก็สติกเกอร์นิดหน่อยที่อยากแจกใครในแฟนเพจพี่ก็เต็มที่เลยนะคะเดี๋ยวเรามา
ขอบคุณมากเลยโอ้โหโชคดีมากเลยอ่ะ
กันต่อตรงนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นกาแฟที่เราใช้ก็คือใช้เป็นโรงคั่ว
อ่า
Rumble Rumble ที่อยู่เมลเบิร์นบราซิลจ้ะ
อ่า โอเค
เดี๋ยวเราอ้อมมาฝั่งนี้นะคะ แล้วมาดูฟังก์ชันของเครื่องกัน
โอ้โหเซลล์คนนี้ไม่ธรรมดา
สามหัวไปเลยสวย
<laughs> สีสวยด้วยเออ
สามหัวไปเลย อ่า อันนี้เป็นสีใหม่ custom นะคะ เป็นสีแบบสีน้ำเงินเข้ม
เออ
จริง ๆ แล้ว จริง ๆ สีขาวก็สวยมาก
อืม
แล้วก็สามารถ custom ได้หมดนะ ว่าจะเป็น Gravitec เป็นสเกลข้างล่างก็ได้ อันนี้เป็น
อืม
Volumetric ธรรมดา ก็ทำงานง่ายเหมือนกัน อยากสลับใช่ไหมจ๊ะ ตอนนี้เราทำเป็นเอสเปรสโซ่อยู่เนาะ
อ่า
อยากจะเปลี่ยนเป็น Pure Brew กดเลยค่ะ มาแล้วฟังก์ชันง่ายแค่นี้เอง
อ่า
Pure Brew ทำยังไงใช่ไหม กดคืนก่อน อ่า นี่นะคะ ทุกคนฟังก์ชันใหม่ โดยเฉพาะรุ่น Maverick
อืม
Pure Brew ทำยังไงนะคะ เราเริ่มจาก clean ก่อนอันดับแรกนะคะเครื่องนี้เนี่ย Official Launch ที่ประเทศออสเตรเลียคืองานนี้เลยงาน MICE ทุกคน
ว้า
จะเห็นได้ว่า อ่ะ portafilter
แบบใหม่
มันเป็นแบบ cone
อ่า
มันเป็นแบบ stainless steel เป็น cone และมันทำกาแฟ เราเรียกว่า Pure Brew แต่จริงๆแล้วมันก็คือเหมือนกาแฟฟิลเตอร์แหละ
อ่า
แต่ทำจากเครื่องเอสเปรสโซ่ทุกคน เดี๋ยวเราจะทำให้ดู ส่วนความพิเศษของ Mitos ตัวนี้นะคะ เราเปลี่ยนฐานข้างล่าง ปกติฐานข้างล่างเนี่ยมันจะเป็นแบบก้านชงเอสเปรสโซ่ธรรมดาเนาะ ซึ่งไอ cone เนี่ยมันเข้าไม่ได้
อืม
แน่นอน VA ก็ต้องทำให้มันพิเศษค่ะ เป็นแบบนี้ไปเลยจ้ะ เข้าไปเลยจ้า
อ่าโอเค
เสร็จแล้วออกมาหน้าตาสวยงามฟูฟ่องนะคะ
อืม
ก็เขย่านิดนึงให้มันเหมือนแบบเกลี่ยให้มัน even นิดนึง อ่าเป็นแบบ
อ่าเยี่ยม
หลังจากนั้นจริง ๆ แล้วเนี่ย ฟังก์ชันที่เราเซตเอาไว้ใน preset เนี่ย มันสามารถเซตทุกอย่างเป็น recipe ได้หมด มันจะมี สาม แบบที่เป็น preset คือมี light medium แล้วก็ dark วันนี้เราเซตแบบ light เพราะว่าเราต้องการการ extract หรือว่าการสกัดที่ค่อนข้างมากหน่อยจากกาแฟนะคะแล้วก็
อืม
อุณหภูมิที่เราใช้เนี่ยคือ แปดสิบแปด องศา
อ๋อ ปรับอุณหภูมิได้หมดเลย
ปรับได้เราจะเห็นว่าฟังก์ชันมันเป็นแบบนี้ใช่ไหมเราปรับปุ๊บมันก็เปลี่ยนเป็นเอสเปรสโซ่ไม่อยากทำเอสเปรสโซ่แล้วอ่ะก็ปรับปุ๊บกลับมาเป็น
อืม
pure brew เหมือนเดิม
อ
อุณหภูมิที่มันต่างกันทั้ง
ืม
สาม หัวเนี่ยเราตั้งได้หมด
อืม
preset light medium dark ก็ตั้งได้หมดเหมือนกันว่าเราจะเอาแบบไหนนะคะ
อืม
น้ำก็คือตั้งได้ สาม กลุ่มเหมือนกันเราจะ
อืม
สองร้อยมิล สองร้อยห้าสิบมิล สามร้อยมิลได้หมดตามใจนะจ๊ะทำกาแฟเลยดีกว่า พี่ตูนบอกว่าหิวกาแฟละ
จัดไป จัดไป
พูดอยู่นั่นแหละน้องมุกอ่ะใส่ไปก่อนนะคะทุกคน
เออ
ขอล้างอันนี้ก่อน
แต่พี่ว่ามันเหมาะกับที่ออสเตรเลียมาก ๆ เหมือนกันนะ เพราะว่าที่ออสเตรเลียมันจะมี
มันแล้วแต่ตลาด อ่ะ
batch brew อ่ามี batch brew
กดแล้ว กดปุ่มปุ๊บ
อ่า
มาแล้ว
อ๋อ
ฟังเสียงเครื่องไปด้วยนะทุกคนตอนนี้
มันอา
อันนี้คือมัน่จะเป็น stage แรก เหมือนกับเรา blooming กาแฟนี่แหละ
อ่า
เตรียมความพร้อมแล้วก็ให้มันคายก๊าซถูกไหม
อืม
มันก็จะมีการ เครื่องเนี่ยมันจะมีการจ่ายน้ำแล้วก็หยุดจ่ายแล้วก็หยุดไปจนถึง stage ที่สองก็คือประมาณ สามสิบห้าวิหรือ สามสิบหกวิแล้วแต่โปรไฟล์ที่เราตั้งไว้
ครับ
หลังจากนั้นเนี่ยตอนนี้คือหยุดจ่ายน้ำแล้ว
อืม
ประมาณสัก สามสิบห้า สามสิบหกวิมันจะจ่ายใหม่ เราจะได้ยินเสียงการจ่ายแล้วหยุดจ่ายแล้วหยุดความถี่ขึ้นมาอีกเนี่ยใช่ไหม
อืม อ่า
มันก็จะมีการสลับเปิดปิดเปิดปิดเปิดปิดจ่ายน้ำหยุดจ่ายน้ำหยุดไปเรื่อยๆจนกว่าจะเข้า stage ที่สามที่จะมีความถี่ที่น้อยลง
อ่า
ซึ่งใน ซึ่งใน preset กับซึ่งใน preset ทั้ง light medium แล้วก็ dark เนี่ยมันก็จะต่างกันในความถี่
อ่า
มันขึ้นอยู่กับว่าเราต้องการในการสกัดกาแฟของเรามากหรือน้อยแค่ไหนเราตั้งได้เราเลือกได้
อยู่อยู่ที่เราดีไซน์อ่า
ถูก
อย่างอย่างอันเนี้ย
ดีไซน์ได้หมดเลย
พอตอนหลังเนี่ยเราจะได้ยินเสียงตัดน้อยลงก็คือเหมือนเราต้องไม่ต้องการสกัดเยอะอ่า
อ่ะ ถูก แล้วก็เราปรับอะไรได้บ้างใช่ไหมเราปรับความหยาบละเอียดของกาแฟได้
อ่า
เราปรับ preset อย่างที่เล่าไปเราปรับอุณหภูมิก็ได้เราก็ปรับน้ำออก
ครับ อืม
volume ทั้งหมดได้อีกว่าเราต้องการให้มัน สองร้อยสี่สิบ สองร้อยห้าสิบ สองร้อยหกสิบ
อืม
คือเราเลือกได้หมดเลยจากการตั้งที่หน้าจอตรงนี้ของเครื่องนะคะ
อืม
ถ้าเรามีก้านเพิ่ม
ก็ มัน
เราก็ทำได้ทั้งหมดสามหัวเนี่ย
อืม ก็มันก็ทำให้เราสกัดกาแฟได้หลากหลายรูปแบบ หมายถึงว่าเราได้กาแฟคั่วกลางมาเราก็เซตแบบนี้คั่วอ่อนก็เซตแบบนี้เนาะ
ใช่ ใช่ หรือเราจะมีกาแฟ single origin ที่มันอาจจะแบบสามที่มาไม่เหมือนกันถูกต้อง
คนละแบบอ่า
เราก็เลือก preset เอาไว้ เลือกเบอร์บดเอาไว้ ถ้าเราใช้เป็น
อืม
single dose grinder ก็คือได้เลยนะคะ ขายเก่งไหมขายเก่ง
อืม มาก มาก นี่ลูกเจ้าของบริษัทหรือเปล่า
ขายเกินค่าตัวพูดเลยบอกตรงอ่ะอันนี้เดี๋ยวมันก็จะใกล้เสร็จแล้วนะทุกคน
<laughs> อ่าโอเค
เดี๋ยวเรามาชิมกาแฟพร้อมกัน
นี่ถือว่าโชคดีมากเลยนะได้มาชิมแบบ เนาะเออ
มันเป็นโอกาสที่แบบนี้มันคือ launch ครั้งแรกของออสเตรเลีย
อืม
แล้วก็ทีมอิตาเลียนคือมากันทั้งมากันทั้งบริษัท
จำได้เนี่ย คนเนี้ยพี่อ่าดูคลิปเขาอยู่เขาเป็นคนรีวิวเครื่องอีวัน
ใช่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 ต้องอ่ะแน่นอนพี่มาทั้งทีเราก็ต้องเสิร์ฟแก้วที่มันพิเศษจะมากินแก้วกระดาษอะไรปุ๊กปิ๊กไม่เอาเอาแก้วนี้จ้า
อ่า <laughs>
ล้างแก้วให้ก่อน
โอเค
warm แก้วนิดนึง อ่ะให้พี่ดมก่อน
มา มา โอเคอ่ะ
ให้กล้องดมแล้วก็ให้พี่ดม
อืม อ่ะไหนกล้อง
อันนี้ไม่รู้นะว่าพี่มี expectation หรือว่าความคาดหวังของ Pure Brew เป็นไงแต่พี่เคยชิมแล้วแหละพี่ก็
อ่า
พอจะเดาทางได้
พอจะเดาได้ พอจะเดาได้
เชิญค่ะ
โอเคอ่ะ ทุกคนมาดู อ่า อย่างแรกเลยกลิ่น กลิ่นมานะ
มีกลิ่น
อืม กลิ่นมาแบบว่า feel เหมือนแบบ เป็นฟิลเตอร์นี่แหละเนาะ
อ่ะ เราจะได้อโรมาของมัน ทีนี้เวลากินเข้าไป body ของมัน เราอาจจะรู้สึกว่าเอ้ยพอมันเป็นฟิลเตอร์จากเครื่องแล้วมันจะแบบมีความบางกว่านี้หรือเปล่า หรือมันอาจจะแบบ
อ่า
under extract หรือเปล่า เพราะว่าด้วยความที่เวลาที่มันสกัดเนี่ยประมาณนาทีครึ่งสองนาทีสองนาทีครึ่งมันเสร็จแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อ่ะ ลองชิมดู
อ่า ชิม อืม
มันมี flavor มันมี
มี flavor
มันมี มันมีรสทั้งเปรี้ยวทั้งหวานทั้งขมคือ balance complexity ของมันอยู่ในนั้นอยากจะเพิ่มความ
อืม อืม
complex ก็ไม่ชอบกาแฟนี้ก็เปลี่ยนกาแฟก็ได้ แล้วก็ลองกับ preset ต่างๆ ก็คือได้อยู่ดี
ต้องอย่าลืมนะ
tactile ของมันก็คือมากขึ้นด้วย
บอกต้องอย่าลืมนี่คือบราซิลนะ อ่าบราแต่บราซิล
อ่ะฮะถูกต้อง
อ่า มีความ fruity มีอโรมาที่ดี clean
มี มีความ brightness อยู่ในนั้นใช่
อ่ามีความ clean
มุกว่าตั้งแต่ลองมาหลาย ๆ กาแฟ เพราะว่าแบบก่อนจะมาทำเครื่องวันนี้คือซ้อมกับกาแฟมาเยอะมาก
อืม
clean cup quality ของเขาคือแบบมันมา มันมีความ clean มากกาแฟ
อืม แล้วที่แน่ ๆ เลยก็คือความ consistency เนาะ
อ่ะ
อ่า ถ้าเราไปขายที่ร้านบางทีน้องแต่ละคน brew อาจจะรสชาติไม่เหมือนกัน แต่เจ้า va ตัวนี้มาไอ้ Maverick ตัวนี้เหมือนกันแน่นอน
อ่ะนะก็ขายเก่งเหมือนกัน
<laughs> เผื่อจะเข้าบ้างสปอน
เออเออเออเผื่อสปอนจะเข้า
<laughs>
นี่ก็มันก็คือฟังก์ชันของเครื่องมันก็ประมาณนี้ ส่วนเอสเปรสโซ่ก็เหมือนเดิม แต่อีกอย่างหนึ่งที่ถูกใจบาริสต้ามากๆสำหรับมุกนะ
อืม
เพราะว่าบางทีเรา steam นมใน pitcher เล็กแล้วมันแรงเกินหรือมันล้นเกิน
อ่า
ฟังก์ชันของเครื่องนี้คือเราสามารถปรับระดับได้มีทั้งหมดสองระดับ อันนี้คือ
อ่าอ่า
purge ระดับแรกคือ purge ก่อน
อ่า
แค่นี้
อืม
ระดับเล็กสำหรับ pitcher size เล็กก็คือแค่นี้
อืม
มันคือปรับได้ทั้งหมดสองระดับไม่นับไอตัว purge เนาะ ถ้าเราแบบ steam นม
อ่า
pitcher เล็กก็แค่นี้ก็พอ pitcher ใหญ่ก็จัดไปเต็มที่เลย อันนี้เป็น feature หนึ่งของ Maverick ที่ชอบ
ถือว่าดีนะเออ ถือว่าดีนะ เพราะว่าแต่ก่อนก็คือเขาจะมีเขาจะมีเลเวลเดียวใช่ไหม
ที่ชอบมาก
แต่พอ
ใช่
มีสองเลเวลปุ๊บก็ดีงาม
ยังเป็นยังเป็น dry เหมือนเดิมก็คือมีมีความแบบ dry มากกว่า แล้วก็มีความ steam เนี่ยคือแรงไหมเนี่ยต้องลองมาลองใช้เครื่องดู
อ่า เมื่อกี้ที่ดูไปแล้วเนาะก็จะมีเล่าเลยกว่า
ชงกาแฟนะ พามาดูบูธกินกาแฟไปแล้วเป็นไงบ้าง
อ่า
Pure Brew ใช่ไหมคะ
ดีงาม
อาจจะมีบรรยากาศของ melbourne ก็หวังว่าทุกคนคงจะ enjoy งานกาแฟโดยเฉพาะพี่เนาะเพราะว่าได้มามี experience กับมันจริงๆ
มาก ใช่ใช่
แบบงาน MICE เวลาที่มันแบบมีคนเยอะๆ ใหญ่ๆ กินกาแฟฟรีทั้งวันมันเป็นไง
ฟินน่ะ แล้วก็แบบเจอแต่แบบคนแบบเซเลบดังๆ
เออมีแต่คนดังมีแต่เซเลบ
ทั้งนั้นน่ะแบบเหมือนคนที่เราแบบดูอยู่ในทีวี หรือว่าดูตอนแข่งอะไรเงี้ยใช่
ใน YouTube เออ ใน YouTube อะไรเงี้ย
เจอกัน
แล้วก็ได้ดูการแข่งแบบสดๆอ๋อ
อ่านี่ก็เป็นอ่าหนึ่งในไฮไลท์อีกบูธหนึ่งเหมือนกัน แล้วก็พี่ว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีว่าแบบมีหนึ่งในคนไทยที่ได้ทำงานกับทีมแบบว่าระดับโลกอะไรเงี้ย แล้วก็แบบว่า
อันนี้ก็เป็นครั้งแรกเลยนะที่ได้ทำแบบกับ
เออ
global brand แบบใหญ่ขนาดนี้ แล้วก็รู้ว่าเออเขาทำงานกันแบบจริงจัง
ดีมาก <laughs> โอเค
ใช้เงินเต็มที่
ก็อ่ะวันนี้ประมาณนี้เนาะสำหรับพามาดูบูธ
ค่ะ
va แล้วก็เดี๋ยวถ้ามีโอกาสเดี๋ยวอาจจะมีคลิปร่วมกันสักหนึ่งคลิปในการแบบว่าไป
ค่ะ request มาสิอยากให้ทำอะไรร่วมกันเออทำกาแฟด้วยกันไหมหรือแค่ไปกินข้าวเฉยๆ
โอเค โอเค ได้เลย
อย่าลืมมีของแจกอ่า
อ่ะ อ่า
ก็เดี๋ยวเดี๋ยวขอคิดคำถามก่อนว่าเราจะถามอะไรแล้วเดี๋ยวให้แจกแจกเสื้อแจกของนะคะ ติดตามกันนะคะ
โอเค อ่ะโอเค วันนี้ประมาณนี้ไปแล้วครับ